Good morning everyone ค่ะนักเรียน สวัสดีนักเรียนที่น่ารักของครูน้ำทุกๆคนในวันนี้นะคะ วันนี้ค่ะกลับมาพบกับคลิปวิดีโอของกลุ่มสาระภาษาต่างประเทศ กับสื่อการสอนวิชาทักษะภาษาอังกฤษของระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ค่ะ คลิปวิดีโอนี้นะคะก็จัดทำโดยครูน้ำเช่นเคยค่ะ ก่อนเข้าสู่บทเรียนนะคะ ครูน้ำก็มีคำถามมาถามนักเรียนค่ะ What day is today? Today is Tuesday นะคะ วันนี้นะคะเป็นการย้ำเตือนความคิดของนักเรียนความจำของนักเรียนนะคะ ว่าวันนี้คือวันอังคารแล้วค่ะนักเรียน สำหรับอุปกรณ์การเรียนในวันนี้นะคะ ก็จะเป็น Guess What ที่เป็น Pupils Book แล้วก็ Activity Book นะคะ ให้นักเรียนเตรียมอุปกรณ์ขึ้นมาได้เลยค่ะ เมื่อนักเรียนเตรียมหนังสือขึ้นมาแล้วนะคะ ขอให้นักเรียนเนี่ย open your book at page 49 ค่ะ เปิดหนังสือของเราไปที่หน้า 49 เลยนะคะ ในหน้า 49 ของเราก็จะยังอยู่ในเรื่องของ Gadgets ก็คือในเรื่องของเครื่องมือสื่อสารนั่นเองค่ะ เมื่อนักเรียนเปิดมาหน้านี้แล้วนะคะ ก็จะเป็นในเรื่องของour class visit to technology life นักเรียนจะได้พูดถึงสิ่งที่ได้ทำไปแล้วในอดีตนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าสิ่งที่ทำไปแล้วในอดีตมีอะไรบ้างนะคะ ก่อนที่เราจะไปพูดกันให้นักเรียน let's read about a class trip to a technology show เดี๋ยวครูน้ำจะพาไปอ่านภาพ 4 ภาพค่ะ ว่าทั้ง 4 บุคคลนี้ใน 4 ภาพเนี่ยเขาทำอะไรกันบ้าง และมันเกี่ยวกับ our class visit to technology life อย่างไรนั่นเองค่ะ ครูน้ำก็มีคำถามก่อนที่จะเข้าสู่บทเรียนนะคะ What gadget were at the show? ครูน้ำอยากรู้ว่าเครื่องมือสื่อสารอะไรที่มีหรือแบบใช้ในอดีตค่ะนักเรียน ในอดีตอะมันมีเครื่องมือสื่อสารที่มันยังมีอยู่ในปัจจุบันอยู่เลยนะคะ แต่ในปัจจุบันเนี่ยนักเรียนก็คือเหมือนมันพัฒนานะคะ อาจจะเป็นในพวกของ television อาจจะเป็นในเรื่องของe-reader อาจจะเป็นในเรื่องของ tablet นะคะ อาจจะเป็นในเรื่องของ telephone mobile phone อย่างนี้ก็ได้ ก็ถือว่าเป็น gadget นะคะ สำหรับรูปภาพแรกในข้อที่ 5 ใหญ่นะคะเขาชื่อว่าลุยซ่าค่ะ ลุยซ่าบอกว่า I listened to music on an MP4 player in the watch นะคะ ฉันเนี่ยฟังเพลงนะคะในบนที่แบบว่านาฬิกานะคะที่เป็นแบบพวก music อะไรอย่างนี้เองนะคะ แต่ในปัจจุบันเนี่ยนักเรียนเขาจะเรียกว่า smart watch นะ ในอดีตอะมันก็จะเป็นเหมือน watch นาฬิกาธรรมดา แต่ก็มีเพลงฟังอะไรอย่างนี้ใช่ไหม ปัจจุบันมันก็มีวิวัฒนาการมาแล้ว ถามว่าฟังเพลงได้ไหม ก็ได้เหมือนกันนะคะนักเรียน รูปภาพที่ 2 ค่ะ เขาชื่อเทียค่ะ เทียบอกว่า I didn't play games or watch a film. I studied English on an e-reader. ฉันไม่เล่นเกมหรือว่าดูหนัง ฉันน่ะเรียนวิชาภาษาอังกฤษบน e-reader นั่นเองนะคะ e-reader ก็เหมือนคล้ายๆแบบแท็บเล็ตอะที่สามารถจดข้อความเขียนข้อความได้นะคะ ประมาณนี้ในอดีตก็จะเป็นประมาณนี้ แต่รูปทรงมันคล้ายๆแท็บเล็ตพวกแบบiPad อะไรประมาณนี้นะคะ ต่อไป Picture 3 ค่ะ Picture 3 ชื่อ Mac and Adam เขาบอกว่า We didn't listen to music. We played great game on the console. พวกเราทำไมคะไม่ฟังเพลงค่ะ แต่พวกเรากำลังเล่นเกมกันอย่างสนุกสนานเลยบนเกมคอนโซลนะ เกมเนี่ยมันมีหลายรูปแบบนักเรียน แต่เกมคอนโซลแบบนี้ในอดีตมันก็จะเป็นแบบนี้ที่ครูน้ำเคยดูแบบประวัติมา พวกเกมแบบนี้จะผลิตเริ่มต้นที่ญี่ปุ่นเนาะญี่ปุ่นคนญี่ปุ่นเนี่ยเป็นคนคิดค้นแล้วก็ในปัจจุบันถามว่ายังมีอยู่ไหมเกมคอนโซลก็มีนะ แต่เดี๋ยวนี้มันวิวัฒนาการไปไกลแล้วไม่ต้องมาเชื่อมต่ออะไรแล้ว เดี๋ยวนี้เล่นจากทีวีได้เลยเล่นจากโทรศัพท์ได้เลยอะไรอย่างนี้ แต่ถามว่าปัจจุบันก็ยังมีอยู่แต่เหมือนแบบมันพัฒนาไปเรื่อยๆ ให้มันเกิดความสะดวกสบายแก่ผู้เล่นเท่านั้นเองนะคะ ต่อไปรูปสุดท้ายค่ะ ชื่อ Lottie and Simon เขาบอก We watched a film on a tablet. We used some cool headphones นะคะ ก็คือ Lottie กับ Simon เนี่ย พวกเราเนี่ยดูหนังบนแท็บเล็ตนั่นนะคะ แล้วก็พวกเราเนี่ยใช้หูฟังที่มันแบบอุ้ยดีมากๆเลยแบบอาจจะแบบเสียงเพลงแบบดีเพราะอะไรอย่างเงี้ยนะคะคำว่า cool นะคะ อันนี้ก็จะเป็น headphone หูฟัง แต่ก่อนมันจะมีสาย แต่ปัจจุบันก็มีแบบไร้สายแล้วก็พัฒนาไปไกลแล้วเนาะในเรื่องของเทคโนโลยีสมัยนี้นะคะ ค่ะไปดูข้อที่ 6 กัน เมื่อนักเรียนฟังเนื้อเรื่องของทุกคนแล้ว ให้นักเรียนไป read and say the names นะคะ อย่างข้อที่ 1 เนี่ยคือ they play on the game console พวกเขาเนี่ยเล่นเกมคอนโซลใช่หรือไม่คะนักเรียน ใครเอ่ยเขาให้ถาม เขาให้บอกชื่อว่าใครที่เล่นเกมคอนโซล มีอยู่ คนนั้นคือ Mac and Adam นั่นเองค่ะ นักเรียนเขียนลงไปได้เลยนะคะ ข้อที่ 2 she didn't watch a film หล่อนไม่ได้ดูหนัง คือ เทียนั่นเองค่ะ ข้อ 3 she used an e-reader ข้อ 3 ก็คือเทียนั่นเองหล่อนเนี่ยใช้ e-reader นะคะ ข้อ 4 ค่ะ she listening to music on an MP4 player ลุยซ่านะคะ แล้วก็ข้อที่ 5 they didn't play on the game console, they watched the film. พวกเขาเนี่ยไม่ได้เล่นเกมนะคะ แล้วก็แต่พวกเขาดูหนังใครเอ่ย ลอตตี้กับไซมอนนั่นเองค่ะ นักเรียนคะก่อนที่จะไปดูในอีกบทเรียนหนึ่งนะคะครูน้ำขออธิบายในเรื่องของกริยาในรูปของ past simple tense ที่เป็นกริยาปกติเนาะ regular verb จะต้องเติม ed เท่านั้นต่อท้าย ในประโยคปฏิเสธเนี่ยจะต้องใช้กริยาช่วยคือ did not แทนการเติม ed นะคะนักเรียนแล้วก็ที่คำกริยาแท้โดยตรง เช่น I listened to music on an MP4 player. I didn't listen to music on an MP4 player. นักเรียนเห็น 2 ประโยคนี้ไหม 2 ประโยคนี้มันมีความแตกต่างกัน 2 ประโยคนี้เป็นประโยคที่เป็น past simple tense เป็นเหตุการณ์ที่เป็นอดีต เหมือนเนื้อเรื่องที่ครูน้ำอ่านทั้งหมดเสรูภาพอะถ้าใครสังเกตดีๆอะมันจะเป็นในเรื่องของเนื้อเรื่องอดีต ถ้าเป็นเหตุการณ์ที่เป็น ประโยคอดีตที่เป็นบอกเล่ากริยาก็จะเติม ed เลยนักเรียนเห็นไหม แต่พอเป็นประโยคที่2เนี่ยนักเรียนจะต้องมีอะไรเพิ่มเข้ามาคะ did not นั่นเองนะคะนักเรียน เดี๋ยว เนื้อเรื่องนี้ครูน้ำจะอธิบายให้ฟังอีกหนึ่งรอบในคลิปถัดไปนะคะ วันนี้ครูน้ำก็บอกก่อนว่าเนื้อเรื่องที่ครูน้ำอ่านเนี่ยมันเป็นเหตุการณ์ที่เป็น past simple tense ค่ะ สำหรับในหัวข้อที่ 7 นะคะ นักเรียนเขาให้นักเรียนนะ make true and false sentence about you, then talk to a friend นะคะ ก็คือทำประโยคเนี่ยให้ เป็นจริงแล้วก็เป็นเท็จเนาะสำหรับคุณแล้วก็ talk to friend นะคะ แต่ทีนี้เราไม่มีเพื่อนนะคะ เราก็เดี๋ยวเรามา example ยกตัวอย่างประโยคกันดูนะคะนักเรียน อ่ะเขาให้คำว่า listened to a game console yesterday evening, watches my MP4 player last night, played on television last Saturday, uses my laptop this morning before school นะคะ อันนี้ก็จะเป็นกริยาที่เป็น โดนเติม ed เนาะ เพราะว่าเป็นเหตุการณ์ที่เป็นอดีตนะคะ แล้วส่วนนี้ก็จะเป็น ช่วงเวลาบอกเหตุการณ์ที่เป็นอดีตนั่นเอง เดี๋ยวเราลองมาแต่งประโยคกันเหมือนอย่างเช่น I watched television this morning before school นะคะ ข้อที่ 1 ค่ะ I watched television last night คือฉันดูทีวีเมื่อคืนนี้ก็เป็นเหตุการณ์ที่เป็นอดีตเนาะอาจจะมาพูดตอนเช้าแต่เหตุการณ์มันเกิดขึ้นไปแล้ว ข้อที่ 2 ค่ะ I used my laptop yesterday evening ฉันเนี่ยใช้แล็ปท็อปของฉันเมื่อวานตอนเย็นนั่นเองนะคะ แล้วก็ I listened to my MP4 player last night ก็คือฉันนะฟังเพลงที่ MP4 ของฉันเนี่ยเมื่อคืนนี้ ทั้งหมดเหตุการณ์นี้ล้วนเป็นอดีตนะคะ บางคนอาจจะสับสนหรืองงในตรงนี้อยู่บ้างนะคะ เดี๋ยวครูน้ำจะทำคลิปวิดีโอหน้ามาอธิบายในเรื่องของ past simple tense ให้อีกหนึ่งรอบค่ะ สำหรับการบ้านนะคะนักเรียนให้นักเรียนน่ะ เปิดแบบฝึกหัดนะคะ Activity Book หน้า 39 กันเลยค่ะ สำหรับการบ้านนะคะนักเรียนก็ฝากในข้อที่ 4 ที่ 5 ที่ 6 ไว้ด้วยนะคะ ข้อที่ 4 เนี่ยเขาให้ complete the sentence about yesterday with word in the box เอาคำศัพท์ลงมาเติม แต่ถ้าประโยคไหนนะคะ เป็นประโยคที่เป็นประโยคปฏิเสธใน past simple tense อย่าลืมเติม did not หรือ didn't ถ้าเป็นประโยคบอกเล่าอย่าลืมเติม ed ที่หลังคำกริยาด้วยนะคะ ข้อที่ 5 ค่ะ read and correct the sentence ให้นักเรียนนะอ่านประโยคแล้วก็ทำให้เป็นประโยคที่สมบูรณ์นั่นเอง โดยเอาคำกริยาที่ผิดเนี่ยมาเปลี่ยนเป็นคำกริยาที่ถูกนะคะ ส่วนในข้อที่ 6 ค่ะ write about last week, use the word in the box and your own idea เอาคำศัพท์ที่อยู่ในกล่องตรงนี้ค่ะ 4 คำเนี่ยมาเติมนะคะ แต่งประโยคให้เป็นรูปแบบเรื่องราวของนักเรียนเองนะคะ ถ้ายังไงนักเรียนลองฝึกทำดูนะคะ แต่ถ้าทำไม่ได้ลองมาดูเฉลยกันได้ในคลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้ครูน้ำก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณนักเรียนทุกๆคนค่ะ ที่ตั้งใจฟังและก็ตั้งใจเรียน See you goodbye ค่ะ